แบบนี้
บังคับตรงไหนอะ
ดูนะพี่ ไม่เยี่ยวก็ให้บังคับเยี่ยวเอาให้กินน้ำ
บังคับอยู่ตรงไหนเนี่ยให้ดื่มน้ำ
ได้
คุณได้ขับถ่ายได้คุณได้ไปไวบังคับตรงไหนอะเข้าใจผิดหรือเปล่า นะคุณยังไม่เข้าใจอย่างเงี้ย ผมให้ดื่มน้ำเพราะว่าคุณจะได้ปัสสาวะได้จะได้เดินทางไว
เรื่องผมไม่เยี่ยวปั๊มปตทมาเนี่ยพี่บังคับอะไรผมกินน้ำ
คุณก็นั่ง
ไม่ได้กินอยู่เงี้ย
นั่งรอนี่ครับ
ตาย บริการประชาชนพี่
ก็คือบริการแล้วเนี่ยให้ดื่มน้ำจะได้ขับถ่ายได้ไวจะเดินทาง
อ่ะดูพี่
ถ้าดื่มไม่ได้คุณก็นั่งรอ
ไม่เยี่ยวต้องให้กินน้ำ กินน้ำเพื่อจะให้เยี่ยว งั้นก็ไปไม่ได้
ผมมีกล้องทุกตัวไม่ต้องกลัวตั้งแต่ข้างหน้าถึงข้างหลังนะเขาเป็นด่านถูกต้อง
ดูเองพี่ อ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกัน